หลังจากที่ตะลุยโตเกียวไปแล้ว วันต่อมาครับเราเดินทางไปนอกเมืองครับ เรามาที่ชิซุโอกะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าผมไม่เคยมาที่นี่เลยเราเพิ่งรู้แหละครับว่านักท่องเที่ยวที่นี่เยอะมาก แต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นล้วนๆ
อันนี้เป็นปลาคราฟซากุระญี่ปุ่นฮะ
แล้วจะอะไรคือเนี่ยพี่ตั้งแต่เด็กพี่ไม่เคยเข้าใจ
ซากุระมันอาหารปลาพี่ใช่ไหม <laughs> ซากุระคืออาหารปลาพี่
ตกลงมันไม่มีปลาซากุระ
ไม่มีอะ
ก็เลยงงมาตั้งนานบรรยากาศดีนะที่นี่
บรรยากาศดีไหม
ดีมากเลยที่เจอมิ้นที่โตเกียว
อ๋อ
นำพามาสู่คุณและคุณนำพามาสู่เมืองนี้เมืองนี้ชื่อชิซุกะ
ชิซุโอกะ
ชิซุโอกะ
เมืองนี้ผมอยากพาพี่วู้ดดี้มาตั้งนานแล้วที่เนี่ยคือเรียวกังที่มีชื่อเสียงมากนอนกับพื้นกิน
เพราะว่า
อาหารญี่ปุ่นแบบอย่างเดียวเลยแล้วก็ออนเซ็นเนี่ยคือเรียวกังฮะ
และที่นี่ชื่อ
อาราอิเรียวกัง
อาราอิเรียวกัง
มีความเป็นมา เมื่อ140 ปีมาแล้วคือเอาง่ายๆคือว่ากำเนิดมา140 ปีแล้วอะ ที่สังเกตเดี๋ยวว่าต้นไม้มันจะใหญ่มากเลยแต่ละต้นเนี่ยเพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยอายุผมว่าก็มี 70-80 ปีขึ้นไปอะ
รู้ป่ะแต่มาญี่ปุ่นเนี่ยยังที่ไม่เคยเจอผี
ฮะ
คือไม่ว่าจะเก่าแก่ขนาดไหนเนี่ยที่นี่ไม่มีแปลกมีแต่ในหนัง
ผีญี่ปุ่นเหรอ
ไม่มีเคยเจอเหรอ
ผมเคยทีหนึ่ง
เมืองไหน
เมือง โตเกียวเนี่ยฮะ เจอฮะผีทะเลฮะ เพื่อนผมเองฮะมันทะลึ่งมากมันทะลึ่งมาก
ตกใจ เขาทำอะไร
เพราะอยากจะไปเที่ยวแบบไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยชอบจีบสาวไง ก็เรียกว่าชื่อฉายาคือไอผีทะเล
ไอผีทะเลวันนี้พาเราไปเที่ยวไหนบ้าง
วันนี้ผมตั้งใจจะพาพี่วู้ดดี้ไปหลักๆ3ที่ด้วยกันคือเป็น3ที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดใน ชิซุโอกะละผมเชื่อเลยว่า3ที่นี้พี่วู้ดดี้รับรองไม่เคยไปเพราะผมดูมาหมดแล้วว่าพี่วู้ดดี้ไปที่ไหนบ้างมาในญี่ปุ่นนะ
สุดยอดมาก
เราไปกันเลยไหม
จะได้จำเมืองนี้เลยชิซุโอกะ
ไปโอเคลุย นี่ครับพี่วู้ดดี้
เฮ้ย
ไปไง
เจ๋ง
ใช้ได้ไหมอันนี้คือโนบุออนเซ็นครับ
ครับ
เนี่ยคือออนเซ็นที่ เขาเรียกว่ามีขึ้นมา 1,200 ปีแล้วเราลองลงไปแช่ดูได้ไหม
ได้แช่ได้แค่เท้าใช่ไหม
ขึ้นเพราะว่า แช่แต่เท้าครับแช่แต่เท้า สุมาเซ อาริกาโตสุมาจาก โอ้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 นึกว่าโอ้ โอ้ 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 ลืมทำใจพี่เดี๋ยวทำใจก่อนเฮ้ย
อ๋อ hot อ่ะ hot
ฮอโตะ
hot hot hot
ฮอโตะฮอโตะ
โอ้ร้อนมากเลยนะเนี่ย
ฮอโตะเนาะ ออนเซ็นอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากพระรูปหนึ่ง
คือยังไง ครับ
มีนามว่าพระโคโบะฮะ
พาโคโบ
เขาเป็นพระที่มีญาณสูงมาก
ไอ
วันหนึ่งเขาเดินมาตรงนี้ปั๊บเขาเอาไม้เท้าปักตรงที่ ตรงเนี้ย ตอนนี้มันไม่มีบ่อนะฮะพอปักปุ๊บเกิดเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
ให้
หลังจากนั้นเนี่ย1,200 ปีตลอดมาเนี้ยชาวบ้านก็มาอาบน้ำกันออนเซ็นตรงนี้จนมายุคปัจจุบันเนี่ย
สมัยก่อนจะลงมาแบบโป๊เลยโป๊เลยพอหมดเลย
เปลือยเลยเปลือยเลยเปลือยเลย แต่มาจากปัจจุบันเนี่ยคนเขามีกฎหมายญี่ปุ่นมีกฎหมายว่าห้ามออนเซ็นในที่สาธารณะก็เลยเป็นแค่ที่แช่ขาอย่างเดียว
อ๋อ
ออนเซ็น very good
ออนเซ็น very good
very good yeah very good right
อ๋อ yeah ออนเซ็นโออิชิ
รู้ไหมครับระหว่างที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่ารสชาติของออนเซ็นมันเป็นยังไง ก็เลยต้องลองชิมซะหน่อยครับ
โอ้ย โอ้
โออิชิですか
โอ้ โอ้ยชิ
กับเอื้อม
มันเกินคำบรรยายจริงๆครับ โอ้ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยว
เผ็ดร้อนยังพี่
รอแล้ว
ถ้าร้อนเราไปกินไอติมดีกว่า
โอเค
ไปเฮ้ยไอติมรสวาซาบิ
ไป
คราวนี้แซ่บปากเลย
さよならさよなら
ไซโยนาระไซโยนาระอาริกาโตสมา
ありがとうございます。こんにちは。สองพูดยังไง
สองนี้
ไอศครีม
ไอศครีม
วาซาบิ
วาซาบินี่วาซาบิ
ให้ โอ้ วาซาบิ
นี่แท่งนี้เลยพี่วูดดี้
แล้วกินกับ soft cream เลยเหรอ
เนี่ยแหละกัดอย่างนี้เลยเอ้ยไม่ใช่เอาข้าวเกรี๊ยวเข้าไปผสม
พี่เอาหรือเปล่าแต่พี่มาญี่ปุ่นพี่ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันมีแค่เมืองนี้
ป้ามีแค่ไอ้วาซาบิ soft cream นี่มีแค่เมืองนี้หรือว่ามีที่เมืองอื่นด้วยครับ อ๋อ
อ๋อ
มีแค่เมืองนี้เมืองเดียวเมืองนี้ที่สุดยอดแล้ว
มีเมืองเดียวบอกไนท์เด็ด ใช่ใช่ใช่
แล้วป้าขายมานานหรือยังฮะ
เขาบอกคิวจู90 ปีแล้ว
โอ้โห นี่คุณฟังภาษาใบ้ได้เหรอครับเนี่ย
<laughs>
เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับกี่ปีนะประมาณ
ที่นี่วาซาบิเนี่ยมีมานานแล้วปลูกกันมาเป็น100 ปีแล้ว
เขาก็มีการประยุกต์
แต่ไอศครีมเนี่ยคิดว่าเพิ่งมีพี่คงเร็วๆนี้
ให้
ไอ้ยะ
ไอ้ยา
ไอ้ยะ ไหนพี่วูดดี้ลองก่อนเลยyes
อ๋อ
thank you ありがとうございますนี่เป็นไงพี่
พูดตรงๆฮะทีแรกผมก็ว่ามันจะต้องไม่อร่อยแน่นอนไอศครีมอะไรใส่วาซาบิแต่เชื่อไหมครับว่ามันอร่อยมาก นี่ถ้ามาชิซุโอกะแล้วไม่ได้กินไอศครีมที่ใส่วาซาบิเนี่ยมันเหมือนมาไม่ถึงที่นี่เลยจริงๆครับ
เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าไอติมมันจะเป็นรสวาซาบิด้วยนะจริงๆมันวานิลาด้วยผมไม่คิดว่าจะวาซาบิสดๆไว้อย่างนี้เลย
วาซาบิจริงๆฮะ วาซาบิสดๆที่ชอบอะไรรู้ไหมมันมีทั้งความหวานมันมีทั้งความเค็มมันมีทั้งความเผ็ด
มันเหมือนชีวิตป่ะ
ถ้าเกิดถามว่าชีวิตผมเป็นอะไรเหรอตอนนี้ชีวิตผมก็เหมือนกับไอติมวาซาบินะ
นี่
เนาะ
สรุปแล้ว
ผ่าน
เต็ม10ให้อะไร
11
เยี่ยมเลยเยี่ยม
โอ้เมืองนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับพี่
ครับ
เพราะปกติผมไปเที่ยวเนี่ยจะมีแต่คนไทย
ครับนี่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบ local ของเขาอะครับ
ธรรมชาติ
สวยดี
ใช่ครับ
ครับ
ต้นไผ่ที่เก่ามาก
อันนี้นี่
โอ้น่าจะเป็น100 ปีครับเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติเมืองนี้เนี่ยก็ยาวนานแล้วครับ น้ำพุร้อนออนเซ็นที่เรากำลังจะไปแช่นี่เขาค้นพบมา200 ปีแล้ว
ผมบอกได้เลยน้ำพุที่นี่ทีเด็ดมาก ค่า pH นี่เป็นอะไรที่เหมาะสมกับผิว ลงไปแช่นี่ช่วยเรื่องผิวพรรณเป็นหลักเลย
วันนี้เดินทางมาเหนื่อยไหมครับพี่วู้ดดี้
ทำให้
สนุกมาก ถามจริงๆผู้ชายเนี่ย ใช้คอลลาเจนไหมกินคอลลาเจนไหม
ผมว่านะประมาณ
ในเมืองไทยอ่ะ
เยอะตอนนี้เริ่มเยอะมากแล้วเพราะว่า ด้วยเทรนด์การดูแลสุขภาพเนี่ยมาแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าผู้ชายก็ใช้หน้าตาในการทำงาน ถูกไหมพี่วู้ดดี้
ถูก
นะครับ
ถ้าผมไม่มีหน้าแบบนี้เนี่ยผมออกทีวีไม่ได้แน่นอน
โอ้ยอันนี้แน่นอนเดี๋ยว
อย่างนี้ผมต้องรีบพาพี่วู้ดดี้เนี่ยไปแช่ออนเซ็นแล้วครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงสะพานนี้เขาบอกอยู่ว่ามันมีที่มาด้วยความรักยังไงนะ
ใช่ครับถ้าข้ามมาแล้วเรานึกอธิษฐานเรื่องความรักในใจเนี่ยจะสมหวังครับ
โอเคคุณมีแฟนแล้วคุณมีแฟนแล้วดังนั้นคุณไปก่อนเดี๋ยวผมขออยู่เงียบๆคนเดียวครับ
ครับ
ได้ครับพี่ไปรีบตามมานะพี่นะ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
รีบตามมานะพี่
ขอให้แฟน เลิกบ่น
และนี่จะเป็นการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในออนเซ็นครั้งแรกครับ ที่วู้ดดี้ไม่เคยทำมาก่อน ทีมงานบอกผมว่าเราต้องแก้ผ้าแช่ออนเซ็นครับ เพื่อพูดคุยกัน เอาละสิครับ ผมเองก็ไม่เคยลงออนเซ็นร่วมกับแขกรับเชิญซะด้วย
โอ้ย
พอได้ไหมครับพี่พอได้ไหม
ตรงไหนดีพี่ตรงไหนดี
ทามาโกะลงบ่อแล้วครับโอ้
โอ้
ย
ย
สุกไหมพี่สุกไหม
ตอนนี้ทามาโกะสุกแล้วฮะ
ขนร่วงหมดแล้วพี่
เรามีทามาโกะต้ม4 ฟองด้วยกันเฮ้ย8 ฟอง
สีนี่พิการแล้วพี่ อันนี้คือ1 ใน 100บ่อที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น เพราะว่าอะไรเพราะว่าบ่อเนี้ยน้ำเนี่ยมาจากส่วนหนึ่งมาจากแร่มาจากภูเขาไฟฟูจิด้วย
ครับ
บ่อเนี้ยที่มันมีค่า pH ที่อยู่ประมาณ
pH ครับ
8.8
pH มันดียังไง
pH มันคือค่ากดความด่างฮะมันจะช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าไปในสู่ผิวในพวกแร่ธาตุเนี่ยแล้วความร้อนเนี่ยกับความด่างของผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยมันเปล่งปลั่งครับ
คือ ตอนที่จะวางตลาดตอนแรกเราคิดไหมว่ามันจะมีคนที่ทำแบบนี้เยอะ
คือตอนแรกเนี่ย
เพราะน้ำคอลลาเจนที่ว่ามันเยอะนะในตลาด
ใช่ตอนแรกเนี่ยผมก็คุยกับบีว่ามีคู่แข่งเยอะแต่พอเราผมเริ่มไม่รู้ว่าบีเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอลลาเจนจริงๆคือว่าก็ไปญี่ปุ่นด้วยกันหลายครั้งอย่างที่พาไปดูโรงงานอะไรต่างๆก็รู้ว่าแหล่งที่มาหรือว่าสูตรลับของคอลลี่เนี่ยหรือว่าคอลลาเจนที่เราใช้เนี่ยมันมีจุดที่ไม่เหมือนใครเลย
พี่ใช่ไหมตอนแรกผมเริ่มต้นกันอยู่ที่คนละ30,000 บาท
เริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงิน 30,000 บาท
ถ้าคุณเอาเงินมาจากไหนมาจ้างโดมเป็นล้านอ่ะ
ก็หมุนเงินหมุนเวียนจากธุรกิจครับ
ก็ทำไปไงทำไปเรื่อยๆยอดขายเพิ่มขึ้นไม่ใช่วันแรกไม่ใช่วัน
ไม่ใช่วันแรกใช่ไหมไม่ใช่วันแรก
ไม่ใช่ครับ
แรก
เรา
ยอด
มั่นใจกับคุณภาพสินค้าอย่างที่วันนี้พี่วู้ดดี้ได้เห็นแล้วมันสุดยอดเลยใช่ไหมพี่คอลลาเจนเนี่ย
จาก60,000เป็นพันล้านใช้เวลากี่ปี
3 ปี
เฮ้ยเร็วมากอ่ะ
เราก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันนะแต่ว่า
มันสนุกใช่ป่ะ
มันสนุกครับมัน enjoy มากทำกับบีคือ
เรารู้สึกว่ามัน challenge อ่ะ
อนาคตจะมีอะไรบ้างนอกจากที่มันเป็น body คือ
จริงๆมีเต็มเลย แต่อยากจะโม้กับพี่วู้ดดี้ต่อในอนาคตต้องเก็บไว้ก่อน และอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวสุกแล้ว
การมาญี่ปุ่นในครั้งนี้ทำให้ผมรู้เลยนะครับว่า มีประสบการณ์อีกหลายอย่างบนโลกใบนี้ที่น่าค้นหาและเรายังไม่รู้ครับ การเดินทางค้นหาในครั้งนี้ทำให้ผมได้สัมผัสกับสิ่งที่มันถูกซ่อนอยู่ในญี่ปุ่น แต่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของผมอย่างแน่นอนครับ เพราะมันกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นครับ ผมกำลังจะเดินทางไปอีกหลายที่ด้วยกันครับ แต่ภาพทั้งหมดนั้น เดี๋ยวจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย